สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับกติอีกครั้งนะคะ วันนี้กติก็ได้ทำการไปอ่านคอมเมนต์นะคะ มีหลายคอมเมนต์เลยที่ถามมาว่ากติกอายุเท่าไหร่ กติกไม่บอกนะคะ เอาไปเดาๆเอง ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากให้พี่บอลพี่บี แล้วก็กติกกลับมาเล่นเกมอาร์ด้วยกันคือ พี่บอลตอนนี้ก็กำลังแขนเจ็บอยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มารวมแก๊งกันหลาย <laughs> ประมาณแบบ เป็นเดือนเดือนเลยแหละ ที่กติกคิดว่านะคะ แล้วก็ มีคนนำเสนอชื่อของจระเข้มาด้วยนะคะ ว่าให้ชื่อว่าไอปากแดง โอเค เป็นชื่อที่น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวกติกก็จะแบบ เอาไอปากแดงไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวกติกจะ ไปเอาลูกดอกยาสลบมาดีกว่า ชึบ เดี๋ยวกติกขอทำการครับลูกดอกยาสลบสักครู่นะคะ เพราะว่ากติกวันนี้ก็จะไป จับตัวอะไรก็ได้ แต่ว่ากติกก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ากติกจะไปจับอะไรดี หาดูเรื่อยๆ กติกก็อาจจะแบบถ้าอินดี้ก็สร้างบ้านแล้วก็ไม่ได้จับตัวอะไร แต่ถ้าก็แบบอินดี้มากก็จับไปเรื่อย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ระหว่างที่เรารอ ไอตัวยาสลบแล้วก็มาหาดูในนี้ดีกว่าว่ามีอะไรที่กติกจะต้องสร้างบ้างนะคะ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ หลังจากที่กระติกได้ไปเตรียมตัวเตรียมใจมานะคะ ตอนนี้กระติกก็พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จะไปตะลุยหาจับ ตัวแปลกๆนะคะ ที่กระติกคิดว่ากระติกยังไม่เคยจับที เพราะว่า ไอเกมเนี้ย กระติกก็ ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นกระติกก็จะไป เรื่อยๆดีกว่า เผื่อจะมีตัวไหนน่าสนใจให้กระติกจับบ้าง โอเคกระติกเจอแล้วหนึ่งตัว อ๋อไปหนึ่ง โอ้ยไอตัวนี้ตัวกระติกลืม โอ้ย โอ้โห เอามันไปไหนวะ เอ้า โอ้โห มันว่ายน้ำตามจระเข้กระติกไปแล้ว มันไปโคตรเร็วเลย โอ้โห กระติกนี่ตามไม่ทันเลยทีเดียว โอ้โห สัตว์ที่บ้านกระติกตายหมดแน่นอนเลย แต่ตัวนี้มันกระจอกอะ มันจะไม่ตายหรอ อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง กระติกจะจับมันนี่แหละ ฆ่าลูกตัวเก่าที่มันตายไป อ่ะ โอ้ย มันวิ่งมาโคตร โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลย อู้ โอ้โห กัดโคตรแรง สลบแล้ว โอ้ย แทง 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 โอเค มันก็ โอ๊ย ไอตัวนี้ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุด ระหว่างนี้กติกก็ทำการใส่เนื้อให้กับมันเลยดีกว่า เนื้อปลาไปก่อน โอ้โหย ไอ้นี่ก็ ไม่หยุด ไม่หยุดจริงๆ ฟาร์มเอาเนื้อมันก่อน โอเค ใส่เนื้อปลาให้มัน เดี๋ยวหาเนื้อปลาแป๊บกระติกตาถั่ว อ๋อ นี่ไง เจอละ โอ้ ได้แล้ว จระเข้ของกระติกไปไหนเนี่ย ไอ้ปากแดง มันไปตามใครวะ น่าจะตามคาโน่แน่นอนเลย อ๋อ ตามคาโน่ ในที่สุดกระติกก็ได้ตัวนี้ลูกรักของกระติกกลับคืนมานะคะ บา โอติก โอเค เลเวลน้อยมากเลย เดี๋ยว เอาจระเข้ไปฟาร์มเวลสักหน่อยดีกว่า พายปากแดงไปแว้น เฮ้ย แวะเอาอันนี้ก่อนดีกว่า เอาหิน ตอนแรกกระติกคิดว่ามันเป็นหิน ไอ้นี่สิ หินออกซิเดียน เฮ้ย กระติกเจอ แมงมุมด้วย แต่กระติกไม่เข้าไปยุ่งกับมันดีกว่า ตอนนี้กระติกรู้แล้วว่ากระติกจะจับตัวอะไรกลับบ้านไปดีกระติกจะจับคอยาวดีกว่า มันตัวใหญ่มากแล้วกระติกคิดว่ามันน่าจะเดินช้า <laughs> มา เอาไอ้ตัวใหญ่นี่แหละ ถ้าเรามีคอยาวไปประดับบ้านสักตัวก็คงดีแล้วนะ เอามา ยิงปากยิงปากอู้อู้มันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อู้กลัวมันฟาดหาง ช้าๆไอ้หนู อ้า กระติกคงไม่ตายเพราะคอยาวโง่ๆหรอกเนาะ เวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวล4โอเค สบายสบาย มันหนีแล้ว โอเค สวย อุ้ย มันตีไม่โดน สลบสักทีดิ อย่าไปสลบเลยนะเว้ย โอ้ย พวกนี้เป็นไรวะชอบวิ่งลงนะ เฮ้ยสลบแล้ว โอเค สวย เอาผลไม้ใส่มันแป๊บ ไม่กระติกลืมดูว่าไอ้ตัวนี้มันกินผลไม้หรือว่าอะไร กินผลไม้หรือกินเนื้อวะ ปกติเวลากระติกจะจับตัวอะไรนี่กระติกจะต้อง search หานะคะ แต่ว่ากระติกลืม อ๋อมันกินผลไม้โอเค ระหว่างนี้กระติกก็ได้พาไอ้ปากแดงนะคะ มาฟาร์มเลเวลไปชั่วคราวนะคะ เพื่อที่จะรอไอ้คอยาวมันตื่น โอ้พอกระติกมาตรงนี้กระติกได้เจอแต่ตัวแปลกๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย เพคีใช่ปะวะ ไอตัวเนี้ย ต้องจับมันละ มันมาแล้วตัวนี้ใช่ไหมที่มันชอบวิ่งหัวชน อุ๊ย โอ้โอ้ เดี๋ยวกระติกค่อยไปจับแรปเตอร์แล้วกัน กระติกยังไม่มีอุปกรณ์ที โอ้โห มด เอ้ย มันหนีแล้ว โอเค สวย โอ้ สวย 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 โอ้ย โอ้ย พวกมดนี่รังควานไม่หยุด รังควานไม่หยุด โอเค วันนี้ต้องหา เบอร์รี่อยู่ไหนวะ เบอร์รี่ น่าจะกินเบอร์รี่นะทรงเนี้ย เดี๋ยวก็ติดครับโบล่ามาก่อนเลยดีกว่า ได้แล้ว เพื่อที่กระติกจะได้จับแรปเตอร์นะคะ ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราปล่อยให้แพ็คคีอยู่ตรงนี้ตัวคนเดียวก่อน สรุปเลยนะคะว่ากระติกก็หาเจ้าตัวแรปเตอร์ไม่เจอแล้วกระติกก็เลยคิดว่าจะมา craft อันขีดของเจ้าตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวกระติกดูสักครู่นะคะว่ากระติกได้ engram ไปหรือยัง นี่ไง ครับดีกว่า มันขาดอะไรบ้าง ขาดหนังกับไม้ โอเค สบาย หนังตัวนี้มีแล้ว เอาหนังมา แล้วก็ ไปเอาไม้กันเถอะ ตอนนี้ชิวๆ ชิวๆ เรียบร้อย ได้มาแล้ว ระหว่างนี้กติกคิดว่าเราไปดูไอตัวคอยาวของเราก่อนดีกว่าว่ามันตื่นหรือยังหรือไม่มันก็อาจจะตายแล้วนะคะถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้นะคะไอ้เจ้าคอยาวของกติกก็ได้ทำการตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหาอันคีย์ให้กับเจ้าตัวนี้กันดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ากติกได้แอนแกรมมันไว้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้แอนแกรมอันนี้น่าจะต้อง โอ้มีสองอันด้วย อันนี้ต้อง อันนี้ใช้เยอะอะ มีเปล่าเนี่ย ไข่มุกเหรอหน้าตาเหมือนไข่มุกเลย อ๋อไม่มีเลย โอ้ยเสียดายเลยไม่มีที่อะไรสักอย่างที่หน้าตาคล้ายๆเหมือนไข่มุกอะเนี่ยอันเนี้ยสีขาว เดี๋ยวค่อยไปตามหาแล้วกันโอเคค่ะเราไปดูวิธีการทำอันขี่ของไอตัวคอยาวกันดีกว่า เดี๋ยวกติกจะหาอันคีย์ของคอยาวแป๊บหนึ่งเอาอันนี้ก่อนก็ได้ใช้แค่ไฟเบอร์เอง ไฟเบอร์อยู่ไหน นี่ไง อ่าฮะอันนี้ค่ะเหล็ก เอ๊ะหรือว่าเอาไออันขี่ที่มันสามารถ ให้สัตว์ทุกตัวขึ้นไปได้ดี ถ้ามีอุปกรณ์ครบกติกก็จะลองดูแล้วกัน อยากจับที่เล็กจังเลย ขาดซีเมนต์อ๋อโอ้อุปกรณ์ไม่ครบอ่ะ ไม่เป็นไร งั้นกติกก็เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ระหว่างนี้เราก็เอาไอ้ปากแดงออกไปเว้นก่อน และในตอนนี้นะคะกติกก็ได้พาจระเข้ของกติกนะคะ มาถึง ในป่าอเมซอนด้วย และกติกก็จะเข้าไปดูในป่าในนี้ว่ามันจะมีอะไรพิลึกกึกกือหรือเปล่า ซึ่งกติกก็ไม่เคยไปนะคะ แต่ว่ากติกจะลองเสี่ยงชีวิตพาไอ้ปากแดงไปดูค่ะ ถ้ามันตายขึ้นมากติกก็ค่อยจับตัวใหม่นะคะกติกก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยจระเข้มันก็มีเยอะ มั้ง โอเคงั้นเราไปดีกว่า ถือว่าเป็นการพาเจ้าไอ้ปากแดงเนี่ยมาฟาร์มเวลด้วยละกัน ได้แล้วงั้นเราเอา โอเค เดินไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่ากติกจะเจอตัวอะไรสักอย่างที่กติกคิดว่ามันน่าจับจังเลย โอ้ย โอ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้กระติกเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ากระติกไม่รู้นะคะว่าตัวนี้มันชื่ออะไร แล้วกระติกสามารถจับมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ แล้วคือ ไอ้นี่ของกระติกคือมันไม่ช่วยด้วยนะคะเนี่ย อุ้ย กระติกจะตายแล้ว จะตายแล้ว เฮ้ย จระเข้ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ไอ้จระเข้ ช่วยหน่อยดิ โอ้ย กระติกจะตายแล้วเนี่ย อุ้ย โชคดีมากเลยค่ะที่มันติดบั๊กอยู่แบบนี้ โอ้โห my gosh โอ้ โอ้ยมันหนีแล้ว โอ้ แล้วกระติกก็ติดบั๊กอีกเช่นเคย โอเคค่ะ ระหว่างที่กระติกได้ทำการวิ่งตามหาเจ้าตัวนี้กระติกก็เกือบตายกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคือเป้าหมายของกระติกไม่ได้ต้องการจะมาจับตัวนี้เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าดูเหมือนว่าวันนี้จะ มีความโชคดีอะไรสักอย่างได้ตัวนี้มาเฉยเลย แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ถึงกับต้องพักฟื้นกันเลยทีเดียว ว่าแต่ตัวนี้มันกินเนื้อหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกระติกทำการหาเนื้อพรามแป๊บ โอเค เนื้อพรามมีเยอะอยู่ โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเนี่ย โอ้โห โอเค ตอนนี้กระติกก็ จับไอ้ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่งกระติกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้ตัวใหม่มาด้วย แล้วเป็นตัวที่กระติกไม่รู้จัก เดี๋ยวกระติกจะต้องดูอันคีย์ของมันแป๊บนะคะว่ามันใช้อะไร อันคีย์อะไรของมัน อันนี้แน่นอนเลย อ๋อ ต้องกลับไปที่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราจะพาตัวทั้งสองตัวนี้นะคะ กลับไปที่บ้านกันก่อนเลย และในตอนนี้นะคะกระติกก็ได้พาทุกคนกลับมาถึงบ้านของกระติกแล้ว ถือว่าวันนี้นะคะเราได้มา3ตัวเลยนะคะ ที่เราจับได้ เอ้ย 3ตัวหรือ2ตัว อ๋อ ใช่ 3ตัวนะคะ มี ไอตัวบาโอติกหรือเปล่า แล้วก็ไอคอยาว แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วย หน้าตาเท่มาก คือเราฟุกดันได้มาเฉยเลย แต่ว่าไอคอยาวตอนนี้มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะคะ ตอนนี้มันยังเดินไม่ถึงค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้กระติกขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่กำลังใจ ให้กระติกเลยนะคะ เป็นทุกคนเป็นกำลังใจของกระติกที่ทำให้กระติกอยากจะลงคลิปทุกวันเลย บ๊ายบาย